ป้าแจ๋วจะตามมารับนะคะ เพื่อเพิ่นให้โชคแมน อุ๊ย เฮ้ยตื่นได้ยังครับผมมานะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ว้า ตื่นมาตาเอตื่นมาอารมณ์ดีเลยเด็กคนนี้ไม่เคยงอแงเลยคันบ่เจ็บบ่ปวดอีหลีเพิ่นจะบ่บ่บ่ให้ อืมเสียหลับเหรอ หลับเหรอครับหลับอีกไหม ไปเล่นกับพี่นาริตะเลยโอ้อย่าว่าเถอะ สิได้เฝ้ากันอีกเป็นชั่วโมงเด้ ส่วนมากเพิ่นจะบ่เล่นเด้แอนแอนจะบ่ค่อยพาเพิ่นเล่นทางในดอกเพราะว่า ยังน้อยแหม ย้านเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดส่วนมากก็จะแบบว่าให้เพิ่นเล่นเครื่องเล่นแนวอื่น เลี้ยงง่ายครับแม่นค่ะอย่างที่เห็นเลยค่ะ ตื่นก็ไม่งอแงป้าแอนเป็นคนที่ไหนครับ เป็นคน เป็นคนชัยภูมิค่ะ วันนี้ยังบ่เล่นดอกนั่นแหละ อยู่ไสแอนก็บ่ค่อยให้เล่นเด้พี่ส้มส่วนมากแอนจะพาเพิ่นนั่งหยอดหยอดเครื่องเครื่องเล่นมากกว่า ย้านเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดแหมก็รู้ว่าอ่าเข้าเข้าไปดูแลได้อ่าให้ผู้ปกครองเข้าไปดูแลข้างในได้แต่แบบว่า เฮาก็ย้านแบบว่าเออลูกอ่าถูกพี่ๆเด็กโตจั่งซี้นะเพิ่นเล่นจั่งซี้นะก็ย้านน้องเจ็บน้องปวด นึกว่าคนอุดร ชัยภูมิค่ะ อยู่ชัยภูมิเด้อค่ะ บ่เคยไปเลยค่ะเคยไปบ่ อุดร น่าจะเคยไปมั้งตอนตอนน้อยๆน้องยังเล็กใช่ค่ะบางที่คือแบบว่าให้เราเข้าไปดูแลได้ให้เราไปไปนั่ง พาเล่นได้ แต่แอนว่ากับมันกับบ่โอคือเก่า ขอบคุณหัวใจนะคะแอนว่ามันกับบ่โอคือเก่าแอนก็ย้านหลานเจ็บย้านหลานถูกหม้องนั้นหม้องนี้จั่งซี้นะ บ่อยากได้ยินเสียงเพิ่นไห้ ขอบคุณนะคะขอบคุณ เคาะหน้าจอเคาะจอเคาะใจขอบคุณนะคะ ขอบคุณเอ่อ ที่เข้ามาติดตามใหม่หรือติดตามเก่า มากับใครคะมากับแม่แพรวกับน้อง น้องนาริตะค่ะแม่แพรวกับน้องนาริตะเล่นอยู่ข้างในค่ะ เด็กๆฉลาดเนาะใช่ค่ะใช่ หลับต่อแล้วเกี่ยวเอา <laughs> เพิ่นนอนนะไอ้เพิ่นนอนจนอิ่มพุ่นล่ะคันเพิ่นนอนอิ่มแล้วเพิ่นก็จะตื่นเอง เพราะว่าโตเกียวอะจะจะจะเฮ็ดหยังเป็นเวลาอยู่ค่ะ ถึงเวลานอนก็นอน ถึงเวลาตื่นเพิ่นก็ ตื่นกินก็คือกินอยู่ค่ะ <laughs> หลับต่อฝันต่อแล้ว ตื่นขึ้นมาก็ไม่งัวเงีย ไห้ทั้งคันเพิ่นไห้ก็ต่อเมื่อเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดมากกว่าเดะโตเกียวอะ ก็ถามถามว่ามีมีงอแงแย่งของ อยากเล่นของเอาของบ่มี แต่เราก็ไม่ได้ตามใจ เพิ่นก็จะให้อยู่แงกเดียว โตเกียวเป็นอีหยังที่เฮาเอาอันอันอื่นล่อได้เออ นี่ได้ เอฟ ซี ดูโตเกียว <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี โตเกียวกับ ป้าแอนใช่ไหมคะ เอฟ ซี โตเกียวกับป้าแอนครับผมโอเคค่ะขอบคุณนะคะ ตามได้นะตามแอนไปที่เพจป้าแอนสายเลาะได้อีกนะ ไปเลี้ยงน้องในช่วงใดน้องแอน อ่าแอนมาเลี้ยงน้องตอนน้องได้ขวบเต็มพอดีค่ะ ก็คือตอนนี้ได้ขวบแปดเดือนจะเข้าแปดเดือนวันที่สิบเก้าแม่นบอกอุ้ยสิบเก้าผ่านมาแล้วนี่ อ่าจนขวบแปดเดือนซึ่งก็แสดงว่าอายุแปดเดือนแล้ว ตอนนั้นน้องน้องได้ขวบเต็มพอดี พี่ริตะกับน้องเกียวรู้ความใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างที่เห็นในคลิปเลย นั่นคือการอ่า การดำเนินชีวิตเพิ่นในส่วน หนึ่งที่ที่ที่เป็นตัวตนของของสองเต่าเลย สมมติโตเกียวไม่งอแงมากเท่าที่พูดใช่ค่ะใช่เป็นเด็กที่ไม่งอแงเลยค่ะเป็นเด็กที่พูดรู้เรื่อง ว่านอนสอนง่ายอยู่แต่ว่าก็มีบ้างที่ตามวัยอาจจะแบบงอแงอยากเล่นของในสิ่งที่แบบว่าเล่นไม่ได้ ไม่เหมาะกับเด็กจังเสียเฮากะ เฮากะห้ามห้ามเพิ่นก็จะจะงอแงอยู่แต่ก็เอาอยู่ค่ะไม่ถึงกับแบบว่าวีน ห้องกรีดกรีดกรีดบ้านแตกอย่างสิไม่ไม่มีไม่มีแบบนี้ บลากำแพงนอนหลับ เล่นของเหลแมนค่ะ <laughs> ไม่เคยเห็นร้องไห้ดังๆมันใช่ใช่ใช่ เขาก็จะแบบว่า มีเดที่แบบเบ๊เออขัดใจแบบแต่ไม่ร้องแบบกาก ไม่ร้องกากไม่ร้องอะไรเขาจะแบบน้ำตาเบ๊แล้วก็น้ำตาตกมากกว่า ซึ่งเป็นอีหยังที่ไปแอบแบบโอ๊ยใจอ่อนใจสลายเวลา เห็นหลานเบ๊หลานหยังสินะ ไม่เคยร้องไห้ใช่งอแงภาษาเด็กน้อยมีค่ะมีคือการกับบ่แม่นว่าสิบ่งอแงเลย มีเหมือนกันแต่ว่าก็เอาอยู่เอาอยู่ในนาทีนี้ก็คือไปแอนเอาอยู่ รอแป๊บเดียวแล้วก็อธิบายเพิ่นว่า อันนี้เล่นไม่ได้นะจังจังเพิ่นเห็นกรรไกร จังเพิ่นเห็นกรรไกรเมื่อวานนี้เนาะเพิ่นอยากเล่นกรรไกร เขาก็บอกว่าเล่นบ่ได้มันจะหนีบมือมันจะนู่นนี่นั่นเอาไว้หนีบกระดาษเอาไว้ตัดกระดาษเอาไว้อีหยังเขาก็หลอกไปจังซี่เพิ่นก็เข้าใจเด้ เพิ่นก็เข้าใจ เบน้ำตาใช่ งอนป้าแอนบ่อยมาก <laughs> เพิ่นจะงอนป้าแอนบ่อยมาก เพราะว่าเรา แอนกับป้าแจ๋วเลี้ยงเลี้ยงสองเต้าแบบไม่โอนะ ไม่ใช่ว่างอนจากป้าแอนแล้วป้าแจ๋วโอหรืองอนจากป้าแจ๋วแล้วแอนเอาแล้วมาแล้วให้แอนโอบอค่ะ ก็จะแบบว่าอธิบายให้จบ ของป้าป้านั้นเลยให้จบอยู่ที่ป้าแอนหรือว่าให้จบอยู่ที่ป้าแจ๋วจะประมาณนี้ จะไม่แบบว่าไปเลยไปหาป้าแจ๋วเลยแม่แล้วป้าแจ๋วก็จะโอจะบ่มีค่ะแบบนี้บ่มี จะไม่มีแบบนี้ น้องเกียวก็ผูกป้าแอนให้ดู งอนก็ได้ <laughs> งอนแต่ว่าอันเฮาก็จะเห็นหลานงอนว่าเฮ็ดดูบ่ได้เด้สิตูน อีอาก็สิแบบว่าเคยมีเนาะเคยเอาลงจังซี่นะแบบ ยังถ่ายอีกอ่าน้อง อ่าทำน้องร้องอหย่างสิก็ตั้งๆหน้าๆแหละค่ะก็เจอมาเบิดแหละแต่แบบว่า ควรเข้าใจนิดนึงว่า มันเป็นช่วงที่เออบางทีเราก็อยากให้เห็นโมโมเมนต์นั้นบ้างนิดนึงแค่นิดนึงก็บ่ได้แบบว่าเอามาเล่นจน อีหยังสินะก็มีไห้แน่หยังแน่ แต่ก็เว้าคือจังเฮาดิแบบโอ๊ย แม่นค่ะพี่แอนเตตาแกแกเลี้ยงง่ายค่ะใช่ ใช่ใช่ใช่เลี้ยงง่ายเป็นเด็กดีมากเลยให้ค่ะโชคดีมากเลยนะ ใช่ค่ะก็เต็มที่แหละรักเหมือนลูกเหมือนหลานตัวเองแหละสำหรับแอนนะ ฝนตกบ่ค่ะป้าแอนบ่ค่ะแต่แต่คือจังสภาพอากาศจะตกค่ะมือสองมือแล้วหลับนานจังใช่ น้องเป็นคนที่ อ่านอนกลางวันนานมากสามชั่วโมงขึ้น ชลบุรีตกเหรอ อ๋ออยู่ชลบุรีเหรอคะชลบุรีตกเหรอ ก็คือจังอันฝนตกไกลนี่แหละเหมือนเหมือนอ่าอากาศเหมือนฝนตกที่อื่นแล้วทางทางทางเราแบบครึ้มครึ้ม ขอบคุณหัวใจส้ม ขอบคุณใจส้มนะคะ สวัสดีร้อยแปดสิบเก้ายูเซคนอะไรหลับยังหล่อกลยังเพาะเลยค่ะเสียงกลยังเพาะสนอหู <laughs> ตอนน้องเข้าห้องน้ำไม่ต้องลงก็ได้นะคะเห็นว่าจะลงสิ อ๋อ ก็คงอยากให้เห็นโมเมนต์อันนี้เฉยๆค่ะ แต่ไม่ได้บ่อยหรอกค่ะ ก็อยากอยากให้เห็นบ้าง แค่นั้นเอง ไม่ดราม่าเนาะ ก็จะแบบว่าบ้านเฮาเอิ้นสะออนนั่นแหมสะออนว่าอั่นโอ้ยเพิ่นหูจักจังซั่นจังซี่เป็นจั่งซี้สินะก็บ่ได้ลงมาเป็นแบบประจำก็จะมองไปที่แบบน่ารักน่ารักมากกว่า เงียบค่ะน้องแอนช่วงนี้ อ๋อค่ะ ลูกค้าบ่หลายบ่ไม่ได้เจอเกิดเรื่อง อย่านำมาเลยครับ ใช่ใช่มันมันดราม่าถ้าคิดจะเข้ามาแล้วแบบอ่ามาดราม่าปุ๊บอย่าเข้ามาเลยดีกว่า เพราะว่าเขาถ่ายทอดแบบว่าความน่ารัก ถ่ายทอดความน่ารักความน่าเอ็นดูให้ดูให้ดูมากกว่า ให้ชมมากกว่า อะไรอย่างเงี้ย แต่อ่าถ้ามันถ้ามันไม่เกินไปอ่ะนะเออถ้ามันเกินไปจังซี่เฮาก็ก็มีวิจารณญาณในการอันนี้อยู่ก็บ่แม่นว่าสินี่ซั่นก็บ่มีหยังให้เบิ่งค่ะ ถ้าอันนี้ก็บ่ได้อันนั้นก็บ่ได้ก็บ่มีหยังให้เบิ่งค่ะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่า อ่า ตามวัยเด็กทุกวันนี้ยิ่งตั้งกล้องไม่ได้เลย เขาก็อยากแบบมีมุมส่วนตัวเขาตรงที่แบบว่า อ่า แล้วก็อีกอย่างนะแอนจะบอกให้ อ่า ในแต่บางทีตั้งกล้องอัดคลิปให้หนูหน่อย พาหนูไลฟ์สดหน่อย บางทีน้องร้องขอนะ อันนี้บอกตามตรงเลย เพราะว่าน้องอยู่กับเนี่ยมาตั้งแต่เกิด เพิ่นก็อยากจะมีโมเมนต์แบบว่าเออเพิ่นมักรีวิวสินค้าเพิ่นอาจจะเห็นแม่ขายของหรือเห็นผู้ใหญ่หยังเสียเพิ่นก็ชอบชอบพูด อยากอยากเว้าอยากพูดอยากอ่าแสดงออกบ้าง แต่แค่เขาลืมไปว่าเฮ้ยหนูเพิ่งสี่ขวบนะ หนูเพิ่งอะไร แต่เราก็ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะกับบ่ได้ปล่อยบ่ได้ปล่อยปะ คนจ้องใช่ โอ้ยอย่าว่าดังเถอะคนรู้จักเยอะ <laughs> แต่ว่าถามว่าถ้ามาหาเอ็ดนี่อย่าดราม่าเด้อคันดราม่าก็ปล่อยผ่านซะ เพราะว่าคนเฮามันบ่คือกันค่ะคันคือกันมันก็จะแบบ เนาะเสียเกียวหลับแม่นค่ะ เข้ามาดูด้วยความใช่ใช่อุ้ยดราม่าบ่แม่นดราม่าแบบธรรมดาเด้ลางเทื่อดราม่าแบบป๊าดเข้าไปเบิ่งก็เจ้าก็คือคือมีลูกมีเต้ามีลูกหลานอยู่เจ้าคือเว้าคือจั่งเจ้าเนี่ยชิวๆเจ้านี่บ่เคยอันนู่นนี่น่ะผู้เด้มาทวงเฮาจั่งซี้นะยกตัวอย่างยกตัวอย่างแอนเจอมาเบิดล่ะแต่ว่าแอนนิ่งแอนปล่อยผ่านบ่มีประโยชน์ค่ะ เป็นน่ารัก เอฟ ซี นอร์เวย์อุ้ยขอบคุณค่ะไกลเลยชัดชัดไหมคะ ดูที่นอร์เวย์เลยเหรอชัดมากไหมฝากกดติดตามเพจป้าแอนสายล้อด้วยนะคะป้าแอนไปไหนคะอ่าพาน้องนาริตะมาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ที่โลตัสนวนครค่ะ ตอนกลางคืนน้องๆตื่นบ่อยไหมคะอ่าโตโตเกียวก็จะประมาณสองสามครั้งมัมมัมแอนมัมมัมจังสิค่ะประมาณหมดนมประมาณสามขวด เอาเอานมให้กินแล้วก็ก็เงียบก็หลับค่ะ บางที มันจะมีที่ประจำที่วางขวดนม อ่าบางทีป้าแอนแบบหลับลึกหลับลึกไปหน่อย เขาก็จะแบบแอนมัมมัมแอนมัมมัมเขาก็คว้ามากินเองเลยนะ คือฉลาดมากโตเกียวอ่ะทำให้แอนเห็นมา หลายครั้งแล้วที่แบบว่าหยิบนมกินเองคือเขารู้ว่าเออป้าแอนเอาวางไว้ตรงไหนยังสิเมีย คือแบบเลิศอ่ะ สอนความรักพี่น้องของครอบครัวใช่ค่ะใช่ที่แท้ทรูเลยเลย ไม่มีเฟกค่ะ ชัดค่ะขอบคุณนะคะอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณ mini heart สละสละ พานาริตะมาอ่าแอนมากับแม่เพลวน้องนาริตะแล้วก็โตเกียวค่ะแต่โตเกียวไม่ได้เล่นเพราะว่าหลับก่อนขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณของขวัญทุกๆชิ้นเลย สวัสดีสองร้อยยี่สิบสาม user นะคะ เขาว่าเบิ่งคนรอหลับปะค่ะ <laughs> ตั้งใจก็คือว่าจะไปเอ่อ เล่น จะไปเล่นที่แม่แพรวเล่นงานอยู่ นวนครตลาดเอ่ออหย่างก็นวอหย่างตลาดนวมิตรอหย่างสักอย่างนี่แหละค่ะอยู่แถวนวนคร ก็เลยแวะโลตัสก่อน บอกท้ายย่ำใดไปบ่รอด เอ้ยพี่ว่าน่าจะเล่นสองชั่วโมงแมนแมนพี่สมเขาสิสองชั่วโมงอีหลีล่ะ พี่เวลาการคุยแซ่บพี่ชวนน้องเกียว ดูนะใช่ ด้วยเป็นคนรักความสะอาดแฟนใช่ค่ะแอนจะบอกตลอดว่า แอนจะเป็นคนที่ มักคุยมักเว้าแอนก็ลืมไปว่าบางทีน้องอาจจะเล็กอยู่เอ้ยเราต้องป้อนขนาดนี้เลยเหรอแต่แต่แต่บางทีมันก็ได้ผลนะ แอนก็บอกว่าเกียวกินแล้วตั้งสิลูกตั้งไว้แล้วก็ปิดฝานะครับเดี๋ยวแมงวันอีหยังเขาก็บอกไปเรื่อยนะ แต่เผอิญว่าน้องฉลาด บอกข้างเดียวหรือบอกบ่บ่จากข้างน้องก็เฮ็ดเฮ็ดตามมันก็เลยแบบโอเค เสียรับจนข้ามใช่ค่ะ มองว่าพอดูออกมาแล้วมันก็น่ารักเนาะคือแบบว่าเออ สวัสดีคุณสุนิสาใสแก้วค่ะ ทักทายได้นะคะ มาเป็น เอฟ ซี ก็ได้นะคะน้องเกียวจำที่ป้าแอนสอนได้ใช่ค่ะใช่จำได้หมดเลยจำได้หมดเลยแสดงว่าใช่เป็นเด็กที่ฉลาดมากน้องจะจำได้หมดเลยค่ะเขาเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายใช่ค่ะใช่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะจริงๆแล้วแอนไม่ได้ตั้งใจว่าเออบางทีลืมไงแต่แอนเป็นคนที่พูดเก่งพูดพูดไปเรื่อยเว้าเว้ามากทำอะไรก็พูดไปด้วยยังสินะแล้วเขาก็เป็นเด็กฉลาดที่จำจำอะไรได้ง่ายก็เลยโชคดีไปเลยว่าเออน้องจำแล้วทำทำตามที่เราบอกจังสินะก็ลืมไปอยู่เด้ว่าหุ้ยน้องน้อยอยู่สิมาเฮ็ดตามอีหยังอีหยังสินะแต่ก็ได้ผลนะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ <laughs> มาเบิ่งคนรอหลับขนาดแอนเว้าเป้งเป้งอยู่มันยังว่าตื่นแหมสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ